ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานพระกรรมฐานแล้วต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคําแนะนําในการเจริญพระกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ เป็นวันสรุปของพระสกิทาคามีความจริงเยว่าสรุปทธรระโสดาบันและสกิทาคามีก็ได้เมื่อถ้าพูดก็ตามส่วนแล้วผมก็ไม่น่าจะพูดยาวมาถึงเพียงนี้น่าจะพูดเพียงสั้นๆก็สามารถจะปฏิบัติกันได้แต่ถ้าว่าที่ต้องพูดยาวก็เผื่อไว้ แต่สำหรับท่านที่มีกำลังใจหรือบรารมีเป็นอกติตนโยก็คงจะลำคาญถ้าพูดกันเยินยะเยินเยออนานเกินไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจเป็นวิปจิตตนโยอย่างนี้ก็เห็นว่าจะพอรับฟังได้เพราะต้องการความคำอธิบายสำหรับท่านที่มีนิสัยเป็นเนยยะ ก็จะรู้สึกว่าสูงเกินไปหน่อยเพราะว่าเนยยะนี่ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้จะได้ก็แต่เพียงว่าเข้าถึงไตรสรณาคมก็ยังดีสําำหรับท่านที่เป็นปรทะทะประมะจะลำคาญมากเพราะบุคคลประเภทนี้ตายแล้วต้องลงนรกทางที่จะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นนิพพานไม่ได้ พราะว่ามีนิสัยมาจากสัตว์ในาบายภูมินี่คนนี่พระพุทธเจ้าแบ่งเอาเป็นสี่พวกที่ท่านแบ่งนั้นไม่ได้แบ่งเองแบ่งด้วยหนาจสัพพัญญูวิสัยคือรู้เองว่าอุคติตัญญูมีบาร,รมีมากคือปัญญาดีพูดแต่เพียงหัวข้อก็เข้าใจมิปฏิจัญยูต้องอธิบายแต่พูดย่อไม่เข้าใจ เนยจะสอนแบบไหนก็ตามจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้จะได้แต่แค่ใรสนาคมสำหรับประทับประมณีภูตากระทูโหกทะสอนยังไงก็ดีไม่ได้เพราะว่ามีความรู้ส kind of ึกตัวอยู่เสมอว่าตัวเป็นคนฉลาดนั่นก็คือความโง่บัดซบที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย สำหรับต่อแต่นี้ไปขอขาจะขอเตือนธรรม้สักนิดหนึ่งสิ่งที่เตือนนี่มีความสำคัญนั่นก็คือการที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าจะต้องมีกำลังฌานเป็นปกติคำว่าฌานเ็าเคยพูดมาแล้วก็คือชิน ชินต่อรมที่เราต้องการจระะชินกับรมที่เราต้องการตัดให้ใจมันจับอยู่อย่างนั้นจนชินโดยเฉพาะอย่างยิ่งชินอยู่ในอนาปานุสติกรมฐานเพราะว่าเวลานี้เราพูดกันถึงหมดอนาปานนนนออยู่ใานนาปาุสติกรรมฐานท่านจะปฏิบัติกรมฐานหมดใดก็ตาม ถ้ากำลังใจของท่านไม่ชินนานาปานุสติกรรมฐานผมก็ขอบอกได้ว่าโอกาสที่ท่านจะทรงฌานแม้แต่ฌานโลกีมันก็ไม่มีอารมณ์ใดที่เป็นอกุศลแย้มเข้ามายุ่งกับใจใจรักษาอยู่เฉพาะอารมณ์ของลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติ ถ้าภาวนาด้วยกองไหนล่ะเราชอบพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้พุทธานุสติกรรมฐานเป็นปกติแล้วก็ใช้อารมณ์พิจรารณาตามอารมณ์ที่เราต้องการตัดการทรงอนาปานุสติก็ดีพุทธานุสติกรรมฐานก็ดีเป็นการทรงาอารมณ์ใจให้มีกำลังที่เรียกว่าฌาน คือหมายความว่าเราจะไม่ยอมให้จิตของเราว่างจากความดีเมื่อจิตมันไม่ว่างจากความดีความชั่วมันก็เข้าไม่ได้ที่ใจของเรายังชั่วก็เพราะว่าจิตไม่เปิดโอกาสให้ความชั่วเข้ามายุ่งกับใจเรื่องของชาวบ,บ้านอื่นใดอย่าไปยุ่งทั้งวันทั้งคืนจงยุ่งอยู่แต่รมใจของเราโดยเฉพาะ นิสสมมะนิสมะกระนังเสยโยแม่พระพุทธเจ้าสุนัดว่าจงใคร่ครวญเสก่อนแล้วจึงทำและจึงพูดจะทำก็ดีจะพูดก็ดีใคร่ครวญเสก่อนว่าควรหรือไม่ควรอันนี้ในสำนักของเรายังมีอยู่ที่ประเภทปากไม่มีโหโรู์นี่ยังมี พอได้โปรดยับยั้งช่างใจเสียรู้สึกตัวว่าเวลานี้เราเป็นสมณะคำว่าสมณะแปลว่าผู้มีความชั่วลอยทิ้งไปแล้วหรือว่าแปลว่าเป็นผู้สงบคือสงบจากความชั่วไอปากชั่วทำชั่วคิดชั่วนั้นเลิกกันอยู่ในความสงบสงัด <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงสรุปวันนี้จะพูดถึงโมหะของสกิทาคามีถ้าตัดทัเข้าถึงโมหะของสกิทาคามีก็เป็นพระสกิทาคามีผลแด้ว่าจะเป็นผลหรือไม่เป็นผลนั่นผมก็ไม่ทราบแต่ผมคิดจริงๆตามความรู้สึกของผมว่าขั้นพระสุนดาสีทาคานีไม่มีอะไรยาก สำหรับคนเอาจริงคนเอาจริงนี้ไม่มีอะไรยากไม่ต้องใช้การเวลาเลยเลยเพราะว่าถ้าเรารักษาสิน2องสิบเขาบทครบทนอันนี้มันหนักพออยู่แล้วเราแบกกำลังใจของเราพอเล่นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราฟังกันมาทุกวันเฉพาะธรรมะแระระเบียบวินัย นั่นการที่ให้ฟังนในใครฟังเพื่อทำกำลังใจให้เป็นพระอรียเจ้าแต่ถ้าว่าพอเปิดเสียงธรรมะก็ดีเปิดเสียงสมาทานก็ดีเราก็ใจไปจดจ่ออยู่อย่างอื่นนั่นเป็นความเลวของเราไม่ใช่ไม่ใช่ความเลวของพระาศาสนาเป็นว่าต่อที่นี้ไปฟังกัน ฟังแล้วก็คิดโมหะแปลว่าความหลง <c oughs> แต่ว่าผมขอแปลว่าโมหะแปลว่าความโง่ใครเขาจะว่าผมแปลผิดก็ช่างถ้าคนไม่โง่มันจะหลงไปได้อย่างไงคนที่เขาจะหลาดเนี่ยเขาต้องพิจารณาแม้แต่ทางเดินเราเคยเดินมาจากทางไหนเลี้ยวทางไหนเขาต้องสังเกตไว ท่าน,นี้สําหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐานอารมณ์ใดที่มันเป็นความชั่วเรารู้อยู่แล้วอารมณ์ใดที่มันเป็นความดีเรารู้อยู่แล้วถ้าเรายังหลงทําความชั่วอยู่แล้วก็ตอบว่าผมไม่รู้เลยการกระทําอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าผิดนั่นมันชั่วอย่างสาหัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังคําสอนกันทุกวันแล้วยังชั่วอยู่อีกและจะมีคําว่าดีตรงไหน นี่คนที่มีโมหะที่มันแปลว่าโง่ก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละมันโง่มันจึงหลงถ้าไม่โง่ไม่หลงโมหะไม่ต้องอธิบายกันมากถอยหลังกลับไปเลยเป็นปฏิโลมเราก้าวเข้ามาในความเป็นพระอริยเจ้าสสำหรับพระสกิทาคาม,มีมีอะไรหนึ่งมันเท่าความรักในระหว่างเพศ สองบรรเทาความโลภในลาบทรัพย์สินเศ <c oughs> ส,สามบรรเทาความโกรธความพยายามบัตสี่บรรเทาความหลงนี่สำหรับนักปราชญ์เขาเห,หายจะอาจจะหาว่าไอ้ผมเนี่ยมันก็ยิ่งโง่ไดยำหมาเพราะไอ้ความรักกับความโลภมันเป็นตัวเดียวกันแต่ที่ผมแยกก็แยกกันความเข้าใจผิดของพวกท่าน เราก็มานั่งคิดทำให้ลมมันชินสิจับอนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกนุสติกรรมฐานให้ใจมัสบายเราทำกันนี่ทำเพื่อใจสบายแต่ว่าทั้งสองอย่างนั่นจับเฉยๆเป็นใจสบายในด้านของสมถภ,ภาวนา ตอนนี้เราเอามาสมบายกันในด้านวิปัสสนาภาวนาด้วยเพราะว่าสบายในขั้นสมถภาวนามาสมบายเดียวเดียปพอเดียวมันก็เลิกสบายมาสมบายกันในขั้นวิปัสสนาภาวนาเราไปนั่งไล่เบียนิดหนึ่งว่าพระสนดากับสีทาคานี่พระพุทธเจ้าทำงว่ายังไงมีอารมณ์ใจเป็นอะไรบ้าง ท่านบอกว่าพระโสดากกศธาคามีเป็นผู้ทรงอธิศินคือมีศินมั่นคงมีสมาธิพอสมควไม่หนักแล้วก็มีวิปัสสนาญาณขอโทษมีปัญญาเล็กน้อยยำให้ดีนะมีความมั่นคงในศิน มีสมาธิพอสมควรใช่ไหมมีปัญญาเล็กน้อยนี่ยังไม่มากถ้าผมจะพูดเสริมนิดหนึ่งถ้านอยหาว่าฟุ้งก็ตามใจผมขอพูดว่าทานักบทที่เป็นสมณะจริงๆพระโสดากับสีทาากอนาคาอารมณ์สมัยก,การนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์เด็กเล่น ทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะเราบทหรือว,ว่าเป็นบารสกุบาสิกาเรามุ่งมั่นอยู่ในศีลแล้วถ้าเรามีศีลเป็นศีลานุสติกรรมฐานจนกระทั่งเป็นอารมณ์ฌานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความนิยมนิพพานเป็นปัจจัยวิธีไปเท่านี้ก็หมดเรื่องไม่เห็นมีอะไร ไอ้ตัวรักในเพศตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมันจะมายัางไงมันมาไม่ได้เพราะใจเรามีความมั่นคงในรมของสมาธิในพุทธานุสติในศีลานุสติในมรณา,านุสติในอุปสมานุสติแล้วตัวความชั่วมันจะไหลเข้ามาถึงใจได้ยังไงมาคุยกันต่อไปสักนิดหนึ่ง โมหะตายความหลงหลงตรงไหนหลงคิดว่าเราจะไม่แก่หลงคิดว่าเราจะไม่ป่วยหลงคิดว่าเราจะไม่ตายเอาตรงนี้กันก่อนท่านี้เราคิดหรือเปล่าว่าเราจะต้องแก่เราจะต้องป่วยเราจะต้องตายเราจะต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจ คิดไว้มองว่าเปล่าสังเกตโดยดีนะครับถ้าคนที่เขาคิดอย่างนี้แล้วก็คนนั้นเขาทำแต่ความดีเนี่ยเขาไม่ไปยุ่งกับกิการคนอื่นใครจะดีจะชั่วช่างเขาเขาจะคุมเฉพาะกำลังใจของเขาโดยเฉพาะว่าเขาลืมส่วนนี้แล้วหรือยังตอนนี้ถ้าเขาไม่ลืม เขาไม่ลืมเขาก็หันไปคว้าความดีว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสร็ก็ดีสัมผัสก็ดีท่านหลายเหล่านี้มันเป็นของดีและของชั่วก็ต้องตอบได้ว่ามันเป็นของชั่วการแต่งงานของคนทุกคนเป็นผู้สแสวงหาความทุก ทุกที่มันจะพึงได้มา <c oughs> ที่แรกอยากแต่งงานก็ทุกเกรงว่าคนที่เรารักเขาจะไม่รักเราไอ้ตัวเกรงตัวนี้มันเป็นตัวทุกต่อมามาแต่งงานกันแล้วก็ทุกอีกเกรงว่าคนรักจะนอกใจเกรงว่าจะไม่มีกินไม่มีใช้ต้องประกอบกายงานมากขึ้นเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น มันก็ทุกข์ต่อมาถ้ามีลกูกมีเต้าขึ้นมาเนื้อความสบายมันเกิดจากมีลูกตรงไหนกินก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายการเลี้ยงลกูกมันง่ายนะคือต้องแบกภาระหนักนี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์นี่การต้องการครองคู่ <c oughs> จะมีประโยชน์อะไรสำหรับคนฉลาด มีคนโง่เท่านั้นที่ต้องการเป็นคนมีครมีคู่ครองเพราะว่าทุกที่มันมีอยู่ชาวบ,บ้านเขาทุกข์ให้เห็นทำไมเราจะไม่คิดไอตัวไม่คิดนี่มันตัวโง่เราก็คิดตัดตัวความปรารถนาในรูปเสียงที่เราจะสัมผัสว่ามันเป็นของไม่จีรังอย่างยืนเท่านี้เอง เอาปัญญาไปพิจารณาหาความเป็นจริงให้มันบรรเทาความรักในเพศผมยังไม่ถือว่าตัดแตดทั้งหมดมันตัดไม่มากตัดเบาๆเห็นว่าการแต่งงานการมีคู่ครองเป็นภัยรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นภัยใหญ่สำหรับ,บเรา เป็นปัจจัยของความทุกข์ผมจะไม่อธิบายเลยให้มากตอนนี้มันเป็นตอนสรุปถ้าจิตคิดได้อย่างนี้สนแสดงว่าฉันเริ่มฉลาดแล้วเริ่มฉลาดนะผมไม่ถือว่าฉลาดเต็มร้อยเปรเริ่มฉลาดมาถึงตอนความโลภความโลภโมโทสันในทรัพย์สินอยากจะถามจริงๆเถอะ เคยเห็นคนที่เขาตายไปแล้วเนี่ยเขาแบกอะไรไปได้บ้างโลกกรรทำแบบรายการนี้ควรจะบรรเทาเพราะตั้งใจตัดเส้นเลยนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียวตั้งใจตัดแต่แรงมันไม่มากตัดไม่หมดมันก็ขาดไปบ้างมันเหลืออยู่บ้างเหลือเบาๆตัดลงไปน้อยเบาน้อยตัดมากเบามากนี่มันเบากันตรงไหน ก็เบากรณีตรงที่เราตัดได้โลภะความโลภแต่เกียตกายกันเกือบตายตายแล้วแบกอ,อะไรไปไม่ได้ความมีลาบเกิดขึ้นลาบมาเท่าไรเราก็แก่ลงไปทุกวันมีลาบลาบมาเท่าไรมีทรัพมาเท่าไรแล้วก็เจ็บป่วยกับเขาเป็นเรามีความร่ำรวยเท่าไรเราก็ตายเป็น เรามีความร่ำรวยเท่าไรแล้วก็พลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นมันดีตรงไหนความรวยมันต้องมีสำหรับคารวะเราไม่ถือถือว่าใจจงยาติดมันคิดที่เพิงว่าเราหามันได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปถ้ามันหมดไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจะหมดเพราะการจับใจใช้ซ้อยเองคนดี หมดเพราะว่าโจรปล้นหมดเพราะไฟไหม้หมดเพดาราะลมพัดสลายตัวหมดเพราะน้ำท่วมถ้ามันหมดเพราะเหตุเกินวิสัยที่เราจะป้องกันได้เราก็ตามใจมันถือว่าหมดไปแล้วก็แล้วไปไม่ใช่มีสมบัติแล้วก็โยนทิ้งนั่นใช้ไม่ได้ไม่ง่จัดมีไว้ยังใช้อยู่แต่ว่ามีความรู้ว่าเรากับมันจะต้องจากกัน มันจากไปก่อนเราเราก็ไม่หนักใจเราจากไปก่อนมันเราก็ไม่หนักใจถือว่าผลสัมฤิของโลกเราแบกไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายของเราก็ยังแบกไปไม่ได้ใจมันก็สบายให้จิตมันชินอย่างนี้มาถึงด้านความโกรธความโกรธเพราะเงาผูดเยินเย้อมันมในเรื่องเมตตาเพราะแล้วก,ก็กระสินสี ความจริงเราก็คิดกันแบบง่ายว่าคนที่เก่งนะ่ะตายหรือไม่ตายนักรบที่เก่งกล้ายอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ดีพระเจ้าตากสิงก็ดีพระพุทยธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดีสมเด็จพระราชวังบวรก็ดีที่เรายังพอจะจําชื่อท่านได้ไวลานี้ท่านหลายเหล่านั้นมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แม้แต่กระดูกเราก็เกือบจะหาไม่ได้นี่คนเก่งที่ฆ่าเขาตายได้ทั้งหมดแต่ตัวเองก็ตายเหมือนกันไม่สามารถจะทรงความเก่งไว้ได้แต่ว่าท่านนั้นหลายที่กล่าวมานั้นท่านเก่งในฐานะที่ว่าท่านสร้างความสุขให้กับวงชนที่อยู่ภายในอำนาจที่ท่านปกครองเป็นความดีของท่าน แต่ว่าผมไม่ได้ตำหนิท่านแต่ถ้าว่าให้จำไม,ม่ว่าจะเก่งสักเท่าไรก็ตายก็ตามเราก็ตายฉะนั้นเช่นที่ว่าคนเก่งตายที่เขาเก่งดีรับสาทรัพย์รักสาสินไม่น่าตำหนิสมไมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่ในบ้านในเมืองเขาพระเจ้าบเสณนที่โกศลเมื่อศึกมาไปชิดติดพระนครพระเจ้าบเสณนที่โกศลก็ไปรบฆ่าศึก เมื่อลบชนะกลับมาแล้วก็เข้ามาฟังเทศกับพุทธเจา้าอันนั้นเรียกเขาเก่งดีตามวิธีการของโลกก็ต้องเก่งตามนั้นไม่ใช่มางอมืองอเท้านั่งนั่งอยู่ให้คาว่ากระทืบเล่นเนี่ยผมไม่เห็นด้วยตาผมเองเนี่ยเห็นจะไม่ไหวถ้ามีแรงในกระทืบผมเฉยเฉไม่ได้หรอกเพราะว่าผมปฏิญาณตนมาแล้วเนี่ยผมเดเกิดไม้คนกระทืบเล่น ถ้าทำไม่แก่แบบนี้ก็คงสู้ใครไม่ได้เป็นอันวาตนี่เราพูดด้วใจธรรมดาแต่ถ้าว่าเราจะมาน,นัง่งคิดโกรธคิดเกลียดชาวบ้านว่าเราก็จะเป็นศัตรูคนนั้นเราเป็นศัตรูคนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรใจเราคิดไว้ก,กลางเสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูของใครคนเราคิดเราคิดประทุสร้ายเขาหรือไม่ประทุสร้ายเขาเขาก็ตาย ไอคนที่มันทําให้เราโกรธเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนโง่คนโง่เท่านั้นที่สร้างความไม่เป็นมิตรกับคนอื่นเพราะว่าถ้าเรามีศัตรูเราโกรธเขาเราก็มีแต่ความเล่าร้อนเราไม่โกรธซะเลยดีกว่าคนที่ไม่โกรธเลยนี่ถ้าใครคิดประทุเสียร้ายคนนั้นย่อมถึงความพี่นาศทุกราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเนื่องในความอากตันโยไม่รู้คนคนแล้วก็เร็วและเกินจะเห็นอย่างพระเทวทัตเหาะเหินเดนอากาศได้มีฤทธิ์มีเดชมีปัญญาอาศัยความโลภในความเป็นใหญ,ญ่ความโกรธในพระพุทธเจ้าที่ไม่มอบหมายความเป็นใหญ่ให้สองตัวนี้ฆ่าคนชั่วในที่สุดพระเทวทัตก็หมดฤทธิ์หมดเดชหมดอำนาจ หมดความเคารพนับถือในบุคคลทั้งหลายและผลสุดท้ายปฏิวัติกันลงอเวจีไปเป็นไรว่าความโกรธมันเผาผลาญใจไม่มีความสุขเราจะไปโกรธมาทาไมใครเขาอยากจะโกรธก็เชิญให้เขาโกรธตามสบายเขาโกรธเรามากเทา่าไรเขาตายเร็วมากเท่านั้น เพราะว่าถ้าโกรธมากก็กินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็ตายไปเองคนโกรธไม่มีปัญญาอย่าลืมนะครับว่าคนมีความโกรธนะ่ะคล้ปัญญาไร้ความคิดไร้ความฉลาดพราะมน่าความโกรธมันเผาผลาญสมัยที่ผมเป็นนักเทศก่อนที่จะเป็นนักเทศยังเป็นนักเรียนอยู่ครูสอนนักสอนหนาว่าเวลาเทศนะอย่าไปโกรธเขานะ เขาเยว่าหนักว่าหนายังไงก็ตามอย่าโกรธถ,ถ้าโกรธแล้วปัญญาที่จะตอบมันไม่มีนี่เป็นความจริงทีงนั้นเราเมื่อในเมื่อเรามาพิจารณาเห็นว่าความโกรธเป็นของไม่ดีเราจะโกรธทําไมยิ้มรับกับความชั่วที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้เราดีเขาว่าไม่ดีแล้วก็ยิ้มเราชั่วเขาชมเราเราดีเราก็ยิ้ม ยิ้มทำไมคือยิ้มเยอ่เอโอ้ยโถอยเจ้านี่มียาการสามทิบสองมีจิตใจเหมือนคนธรรมดาเตงโง่บัดซบแบบนี้จะคบอะไรมันได้ทั้งคนที่ตำหนิเราก็ดีคนที่ชมเราก็ดีเราไม่ต้องการครบหาสมาคมเว้นแต่เพียงว่าถ้าเจอหน้ากันก็พูดยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ แต่ในใจของเราจงตัดขาดจากคนนั้นคือไม่ยอมรับนับถือบุคคลนั้นเด็ดขาดถ้ามันดีแล้วมันจะติเราทำไมมันดีแล้วมันจะชมเราทำไมถ้าเขาชมตามความเป็นจริงอันนี้ก็ยอมรับแต่ก็อย่าเหลืองเขาว่าดีแล้วจงอย่าเหลืองถ้าเหลืองมาอะไรชั่วมานั้นอันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าหัวเ,เคยตรัส ว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็นเด็กสมเด็จพระราชทธนีเคยชมว่าเธอทำดีพอชมแล้วเธชี้หน้าว่าย่าเหลืองนะวันนี้เธอทำดีชั้นชมเธอว่าดีต่อไปเธอหลงดีเหลืองเธอจะชั่วนี่พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จำไว้เสมอว่าคำว่าดีนี่พระองค์ไม่เคยคิดคิดไว้เสมอว่าตัวยังไม่ดีเสมอ ตรงกับที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอาตนาโจทยาตานะังจงกล่าวโทษโจย์ความผิดใจของเราไว้เสมออย่าไปชมตัวดีถ้าลงบุคคลใดก็ตามถ้าทําได้อย่างนี้โม,มนโ,โ,โมหะคนดีมันราคะหรือว่าโลภหรือว่าโทสะหรือว่าโมหะกิเลสท,ทั้งหมดมันก็หนีเราไปหมดอาตนาโจทยาตานะังในกิเลสไม่เหลือเวลาเลยนิดเดียวที่จะลืม จะขอพูดถึงอารมณ์ของพระสีทาคามีท่านอย่าหลงตัวเองนะอารมณ์ของพระสีทาคามีหนึ่งความรู้สึกในระหว่างเพศมีน้อยเต็มทีคำว่ามีน้อยหมายความไหลานานๆจะมีความรู้สึกนึกรักใครมาสักนิดหนึ่งหรือแม้ว่าวัตถุแต่พอมีความรู้สึกมาแล้วมันก็สลายตัวไปใจเบาสบาย ระวังขั้นพระสิกขาคามีจะเพิ่งนึกว่าตัวเป็นอนต์สำหรับโลภะความโลภนี่สบายมากไอ้เรื่องที่จะต้องมาโลภโมโตสันหากินโดยตัวในทางที่ไม่ถูกทำไม่มีสำหรับพระสิกขาคามีไม่แต่เกียรติกายไม่ยืออย้อแยสร้างไล้ลาบสกละเขาบคุคคลใดไม่หาอาชีพที่ไม่สมควรเข้ามาไว้กับตัว สบายไม่มีจิตอยากจะสะสมมันไม่มีสบายสบายโล่งความจริงสิทาคาม,มีได้พูดไปเฉยๆฉยค,ยคล้ายๆพระอราหันนะค,คล้ายๆกันแต่ว่ายังมีเหลือติดนิดๆตอนนี้มาได้ความโกรธถ,ถ้าสิทาคาม,มียังมีกระทบจิตโกรธแต่โกรธแล้วมันหลุดเร็วให้อภัยเออช่างมันเถอะมันผิดแล้วก็แล้วกันไป เว้นไว้แต่ทางานผิดระเบียบวินัยและผิดกฎข้อบังคับต้องลงโทษคือพระพุทธเจ้าท่านยังลงโทษสำหรับความหลงทะเยอทะยานไม่มีในรมใจพระสิธาคามีคําว่าไม่มีหมายความดีกว่าบุถุชนคือไม่หลงใหญ่มีหลงกันแต่หลงเล็กไอหลงเล็กเป็นยังไงหลงเคริมก็จะเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ลืมว่าร่างกายจะตายอรบ,บันดาท่านอย่างไรมองดูเวลาให้มันหมดสล้วนี่ขอรับตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามรวบรวมกำลังใจทบทวนคำสอนตั้งแต่ต้นจนทั่งถึงปัจจุบันที่ผมกำลังสอนอยู่ถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าใคร่ครวญเป็นปกติอย่าให้อารมณ์ใจของท่านขาดเจออารมณ์อย่างนี้ ความเป็นพระสกิทาคามีจะมีกระท่านอย่างไม่ยากตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัทิยาสายกว่าจะท่านหลายเห็นว่าสมควรควรจะเลิกสอดดี